สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะครับ3คู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจแห่งนี้รวมไปถึงกลุ่มและที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็แอดกันไปได้เลยนะครับวันนี้3คู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมดเลยนะค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้นะครับเริ่มมาที่ 6 โมงครึ่งครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนอันดับ8ครับพบ15อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไบรตันเปิดซีซั่นอย่างเป็นทางการมา4นัดชนะ3แพ้1นะครับส่วนยูไนเต็ด2นัดชนะ1แพ้1นะคู่ที่5เกมล่าสุดก็สูสีครับยูไนเต็ดชนะ3และเป็นไบรตันชนะไป2ไม่เคยเสมอกันนะครับตัวผู้เล่นครับไบรตันวันนี้ใช้ลิวิสดังครับสตีเวนอัลซาเต้และนิวโมเปนะครับส่วนแมนยูไนเต็ดมีฮาร์รี่มักควายครับบรูโน่แฟร์นันด์สและอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับคู่นี้ยูไนเต็ดบุกไป บังคับชนะสกอร์1สกอร์เนี่ย ยิ้มแย้มแจ่มใส 50% ถ้าจะยิ้ม 100% นี่ต้อง2สกอร์ขึ้นไปซึ่งดูแล้วฟอร์มหลังไบรตันไม่ธรรมดานะแต่เจ๊ดำยังเชื่อว่ายูไนเต็ดน่าจะดีพอกับการที่จะเบียดชนะไบรตันออกมา 1-0 2-1 อะไรแบบนี้น่าจะเกิดขึ้นนะเพราะนั้นดูแล้วลุ้นไปทางทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ 3 ทุ่มตรงครับคริสตัลพาเลซอันดับ 5 พบอันดับ 2 เอเวอร์ตันนะครับพาเลซนี่ชนะ 2 นัดรวดในลีกนะครับส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยท่านนับเกมอย่างเป็นทางการซีซั่นนี้ 4 นัดชนะรวด 4 นัดเลยนะแถม head to head ก็เหนือกว่าพาเลซนะครับ5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 ไม่เคยแพ้ปราสาทเรือนแก้วเลยนะสำหรับท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะครับดูพาเลซครับวันนี้ใช้มามาดูซาโก้ครับแอนดรอสทาวเซนและวินฟริดซาฮานะครับส่วนเอเวอร์ตันของคาร์โลอันเชลอตติแนวรับเป็นมาร์โกคีนครับตรงกลางนี่เป็นอลันและตัวรุกครับโดมินิกคาเวิร์ตเลวินฟอร์มกำลังฮอตเลยนะตอนนี้นะเอเวอร์ตันบุกไปที่เซลเฮิร์สปาร์ควันนี้เสมอเนี่ยตัวชาครึ่งซีกแต่ถ้าชนะสกอร์อะไรก็ตามเฮลั่นๆเลยซึ่งดูแล้วพวกเขามีทีเด็ดในเกมรุกมากกว่าพาเลสนะถ้าวินฟริดซาฮาเล่นไม่ออกนี่ก็หมดเหมือนกันสำหรับเจ้าถิ่นเพราะนั้นวันนี้ดูแล้วเอเวอร์ตันบุกไปโอกาสเบียด1ลูกก็เพียงพอนะครับมองไปที่ทีมเยือนท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับ ปิดท้าย5 ทุ่มครึ่งครับบ๊วยอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับพบ12อย่างเชลซีนะครับเวสต์บรอมนี่ชนะ1แพ้3ครับส่วนเชลซีชนะ2แพ้1นะในซีซั่นนี้ที่เปิดฤดูกาลมา5เกมล่าสุดที่พบกันเชลซีขี่กระจายครับชนะ4เสมอ1ไม่เคยแพ้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเลยนะตัวผู้เล่นครับเวสต์บรอมวันนี้ใช้คายบาร์ลีย์ครับเจคลิเวอร์มอร์และคาลัมโรบินสันนะครับส่วนเชลซีครับเคิร์ตซูมาเอ็นโกโลกองเต้ตัวรุกจะเป็นคายฮาแวร์ตและซูน่าติโมแวร์เนอร์นะครับคู่นี้เชลซีบุกไปบังคับชนะ1สกอร์เพื่อเสมอตัวสกอร์ขาดกว่านั้นเพื่อพาแฟนๆเฮลั่นๆซึ่งดูแล้วเจ๊ดำมองว่า3แต้มอยู่ฝั่งทีมเยือนนะอยู่ที่จะจบสกอร์อะไรเท่านั้นเองนะลุ้นสกอร์ขาดกันละกันครับมองทีมเยือนนะครับเชลซีครับสรุป3ทีมเจ๊ดำคำเป้าคือมาเสาร์แบบนี้ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอเวอร์ตันและเชลซีนะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มและหน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ